So take a look at this. We got big storm last night. Take the tree down. And my bamboo coming down too. Look at this. Look at this. Look at my corn. Eat all my corn.

เรวิจารณางวันนี้สองติงฮึบกับซองทัลปาฮึบกับดรไหมฮึบรต้ปุบปโวนหลดหอกันโ้ดามตู้ปุบป่วนลดโเลยอยากเตะตู้นเตะตู้อยากหลดโอ้ยามละน้ำซุซองจัดบนน้ำ ลงตะปักี่หัรเตยมเสื่อมนนเหลืองตรยตะเมอดกัตะปอตะปักทุสอองอันนั้นเหล่าแรงแตรใส่เล่านี่กุละกุตาเสียโตนกอะไรอตยจะกี่ไอตงังอีตะกี่อะน้ำสลีตปักโรยตะปังตุตุตะปังตะปัก làm sao nó phần mà là pì kì có một uh, cherry có play plate đất play một plate này có một โอเคเมดอตองมีต้อมากดไลค์กดแชร์กดต้อมาสมัครติดได้เนอะขอบใจ